ปลาใหญ่ว่าเจ้ามันบอกได้เลยว่าตัวหนึ่งร้อยโล
เจ้ามัน
อ๋อเจ้ามันนั้นเจ้ามันคือร้อยโลปลาตัวแค่สิบโลไปเจ็ดโลเรือ พี่น้องเลย
บอกว่าถ้าใครสั่งงั้นสั่งได้เลยนะวางยัง
ถ้าใครสั่งกันสั่งได้เลยนะวางยังอยู่ถึงได้เลยได้เลยได้เลยอ๋อ
ที่รัก อืม
โอเคตั้งไว้ก่อน สั่งได้เลยนะคะทุกคนส่งทั่วประเทศยกเว้นเกาะสมุย กับภาคเหนือค่าส่งแพง
เวลารอยยี่เอามาลอยหนึ่งถึงโลแค่นี้โลหอยตามันเอามา
ถึงบาทนี่กี่ตัว
รักหยิบมาเลย
ทุกคนแลนี่นะ
หยิบมาหยิบมาหยิบมา
อืม
หยิบมาอย่าเดี๋ยวแรงอยู่
ทุกคนแลนี่ไอ้นี่ตัวโลเรือนะตัวโลเรือ อืมแล่คนละคนละคนละขนาดกันเลยไอ้นี่ไอ้นี่ตาห้วยนี่
อันหรอเล่นเงเล่น
ถึงแลเหนือมันใหญ่นั่น
เวลาอันลอยตามโลเอามาลอยยี่จ้ะ
ทุกคน บอกได้คำเดียว ว่าใหญ่ที่สุดในโลก
ตาวีไอพีเราอย่าจะเล่นกันนะ